เนี่ยอยากอวดนิดนึงครับ มะนาวเข่ง นะฮะ อันนี้อายุ สองปี สองปีครับ นะฮะดกมาก นะครับ นะคนสวนเราก็ ขยัน บำรุงรักษาดีนะ ใส่ปุ๋ยสักประมาณ สองอาทิตย์ครั้งนะ ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวล้วนๆเลยนะครับ ที่นี่เป็นมะนาวออร์แกนิก ดูใบมันจะไม่งามเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ให้ฉีดยาเนี่ยยังมีมดแมงเต็มไปหมดเลย นะครับ ทำไมถึง ถึงทำอย่างนั้นน่ะถึงทนไม่ไม่ชอบไม่ใช้ยาไม่ใช้อะไรไม่ใช้อะไรฮะ เราคิดเสมอว่า เราปลูกแล้วแล้วเราต้องทานเองอ่ะ นะพอเราทานเองเราก็คิดมากว่าเอ๊ะ ถ้าไปใส่ยาใส่ ยาฆ่าแมลงเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวเราก็จะมีปัญหาคือไม่สะดวกใจที่จะที่จะกินน่ะ นะครับก็เลยอ่ะต้องต้อง กั้นใจ ทำใจ ไม่ต้องฉีด ถ้ามันจะตายก็ให้มันตาย ถ้า แมลง อ่าด้วง ทั้งหลายมันเก่งกว่าเราก็ ให้มันเก่งกว่าเราไป ยอมยอมมัน เหลือเท่าไหร่เราก็กินเท่านั้น นะครับ มันก็เลยกลายเป็น มะนาว ออร์แกนิก ที่เราไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจว่าที่จะอวดว่าออร์แกนิกอย่างงู้นอย่างเงี้ย จริงๆคือ กลัว กลัวกลัวกลัวเรื่องสุขภาพของเราเองเพราะเราปลูกมะนาวกินเองครับ แล้วก็แม้ว่าจะ หลายส่วนไม่ได้กินเอาไปฝากเพื่อนๆเราก็ไม่อุ่นใจอ่ะ นะครับ ไม่อุ่นใจที่ เอาของฝากไปให้เพื่อนๆแล้วมันมียา ผสมด้วยแบบเนี้ย นะครับ อ่ะนี่คือ แนะนำมะนาวเข่งเข่งเดียวนะฮะ ทั้งหมดนี่ ปลูกอยู่ประมาณสองร้อยต้น